มุมมอง ที่เป็นเชิงลบต่อทิศทางราคาทองคำเช่นเดิมนะครับก็คือราคาทองคำเนี่ยยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางของ sideway down นะครับ
ครับผม
แต่ว่าเนื่องจากราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยมีการรับข่าวเชิงลบเชิงลบไปค่อนข้างเยอะนะครับส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีการดีดตัวขึ้นในระยะสั้นนะครับซึ่งในส่วนของการดีดตัวขึ้นในระยะสั้นเนี่ยอาจจะประเมินในส่วนของโซนแนวต้านแรกเนี่ยที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าเกิดขึ้นไปยืนหรือผ่านไอ้เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบในส่วนของแนวต้านระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
จึงแนะนำในส่วนของนักลงทุนนะครับที่มีเปิดสถานะขายเมื่อวานนี้เอาไว้นะครับจะ ถ้าราคามีการย่อตัวลงมาเนี่ยใกล้ๆระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าราคายังสามารถทรงตัวเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับอาจจะมีการแบ่งปิดสถานะบางส่วนนะครับแล้วก็นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงๆเนี่ยอาจจะมาเปิดสถานะซื้อแทนนะครับเพื่อหวังทำกำไรระยะสั้นจากการดีดตัวแต่ว่าต้องมองต้องบอกตามตรงนะครับว่าเป็นการดีดตัวระยะสั้นๆจริงๆในทิศทางของ sideway down นะครับพอราคามีการดีดตัวขึ้นไปเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องรีบปิดสถานะซื้อแล้วก็กลับไปเปิดสถานะขายใหม่นะครับ
ครับตัวของกรอบราคาตรงนี้ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ตรงนี้มีประเด็นอะไรที่น่าจะทำให้ทองคำแกว่งตัวได้อย่างมีนัยสำคัญไหมครับ
ครับจริงๆในส่วนของประเด็นเนี่ยครับยังแนะนำให้นักลงทุนนะครับติดตามในส่วนของปัจจัยที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจในในฝั่งสหรัฐอยู่นะครับเพราะว่าจะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่าเมื่อตัวเลขเศรษฐกิจของทางฝั่งฝั่งสหรัฐมีการประกาศออกมาเนี่ยจะส่งผลให้ราคาทองคำมีการเคลื่อนไหว สวนทางกับภาวะเศรษฐกิจนะครับก็ถ้าเศรษฐกิจดีตรงนี้ราคาทองคำจะมีการย่อตัวลงมานะครับแต่ถ้าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแย่ลงราคาทองคำก็จะมีการปรับตัวสูงเพิ่มสูงขึ้นนะครับนอกจากตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแล้วยังมีตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งจีนอีกนะครับก็ส่วนของเช้าวันวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีในส่วนของยอดดุลการค้าของของทางฝั่งจีนนะครับแล้วก็ประมาณหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีเนี่ยจะเป็นการขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ของทางฝั่งสหรัฐในคืนวันพฤหัสนะครับ
ครับผม ครับ
ยังแนะนำว่าตัวเลขทั้งสองตัวเนี่ยอาจจะส่งผลให้ราคาทองคำมีการเคลื่อนไหวได้ได้อีกครั้งหนึ่งนะ
ครับตัวของผู้ชั่นกลยุทธ์บ่ายวันนี้ทำไงดีครับ
ครับในส่วนของแนะนำนะครับอาจจะต้องจับตาดูในส่วนของกรอบราคาด้านล่างก่อนครับว่าในส่วนของระดับ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ยยืนอยู่หรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าถ้าจากกราฟที่ส่งไปให้นะครับคุณภัทรดลจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมีการทะแยงลงหรือเฉียงลงถ้าระดับ
ครับผม
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญสามารถทรงทรงตัวได้แต่ว่าไม่ผ่านระดับ
ครับผม
สองร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับแกว่งตัวออกด้านข้างเนี่ยเมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยแนวรับ
ครับ
อาจจะต่ำลงได้อีกนะครับก็ประเมินว่าจะมีแนวรับถัดไปที่ระดับ
ครับผม
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญนะครับซึ่งโซนดังกล่าวเนี่ยจะปิดสถานะขายแล้วก็เปิดเป็นสถานะซื้อรอจังหวะการดีดตัวขึ้นมาแทนครับ
อืมครับผม ครับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ เองนะครับเช้านี้เราเห็นสัญญาณกลับมาบวกได้นะครับตรงนี้ประเมินยังไงครับ
ครับในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยเนื่องจากสถานการณ์ทางด้านการเมืองยังค่อนข้างสับสนแล้วก็มียังไม่มีความชัดเจนเลยนะครับส่งผลให้ตัวดัชนีเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวในกรอบยังคงแนะนำนักลงทุนเนี่ยเอ่อถ้ารับความเสี่ยงได้สูงอาจจะเข้ามาลงทุนจากการแกว่งตัวของดัชนีนะครับในกรอบรอบกรอบด้านล่างเนี่ยประเมินที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบ จุดครับส่วนกรอบด้านบนเนี่ยประเมินไว้ที่ระดับ
ครับ
เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับ
ครับผม
เอ่อถ้า ข่าวทางด้านการเมืองเนี่ยเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นหรือดัชนีมีการทะลุไปทางด้านกรอบด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
นักลงทุนที่มีการลงทุนผิดทางแนะนำให้ stop loss เพื่อออกไปรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับแต่ว่านักลงทุนที่ถือสถานะเอาไว้แล้วถูกทางเนี่ยอาจจะสามารถชะลอในส่วนของการปิดสถานะทำกำไรได้
ครับผม ครับผมได้ครับ คุณวรุษวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับและนี่คือภาพรวมการลงทุนในทองคำนะครับ หากดูกันทั้งปัจจัยพื้นฐานและเทคนิคภาพรวมการลงทุนทองคำระยะตรงนี้นะครับยังนับว่าเป็นลบอยู่ยังมีหลายปัจจัยกดดันนะครับ และภาพรวมการลงทุนจากสัญญาณเทคนิคยังคงเป็นแนวโน้มเชิงลบนะครับ แม้ว่าช่วงนี้อาจจะกลับมาบวกได้ แต่ก็มองเป็น Technical Rebound ระยะสั้นๆ โดยกรอบการเคลื่อนไหววันนี้ให้ไว้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ แนวต้านให้ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับ เป็นแนวรับที่สอง โดยหากราคาลงมาทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยังสามารถทรงๆอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ทางด้านของ วาย แอล จี ยังมีการนำเสนอนะครับ อาจจะไปเปิด long position หากสามารถรับความเสี่ยงได้ เพื่อลุ้นในการ Technical Rebound ระยะสั้นๆ ตรงนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามต้องคงต้องจับตาดูกันนะครับ ถึงตัวเลขเศรษฐกิจจากฟากฝั่งของสหรัฐรวมถึงดุลการค้าจากจีน เพราะว่าก็จะส่งผลต่อราคาทองคำได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับและนี่คือภาพรวมการลงทุนในทองคำนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เช่นเคยมาจับสัญญาณทางเทคนิคกันนะครับ ครึ่งบ่ายวันนี้เราจะมาดำเนินกลยุทธ์อะไรกันดี ผ่านทางช่วงปรับสัญญาณเทคนิคหุ้น